เพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอดไลค์นะคะก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะเขาทำได้จริงไม่ขายฝันอย่างแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีปั้มไลค์รูป Facebook ค่ะ และที่สำคัญนะคะ วิธีนี้ถูกกฎ Facebook หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรองเลยค่ะว่าทำไปแล้วเนี่ยยอดขึ้นจริง แล้วก็ปลอดภัยอย่างแน่นอน ที่สำคัญนะคะ วิธีนี้เนี่ยมีบอกตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ รวมถึงวิธีการนำลิงก์มาให้แอดมินค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูกันได้เลย ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกนะคะให้เราเข้าไปแอดไลน์กันก่อนเลยค่ะ ที่ แอท follow bz นะคะ จะเป็นบริการของร้าน Speed Follow ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาทดลองบริการปั๊มไลค์ Facebook กันค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยแอดมินนะคะเขาก็จะส่งโปรโมชั่นต่างๆมาให้เราค่ะ เริ่มต้นนะคะที่ หนึ่งร้อย ไลค์ค่ะ สูงสุดที่ ห้าหมื่น ไลค์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการมากกว่านี้เนี่ยก็สามารถบอกแอดมินเขาได้เลยค่ะโดยวันนี้นะคะเราจะมาทดลองบริการ หนึ่งพัน ไลค์กันก่อนค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยแอดมินนะคะเขาก็จะส่ง คิว อาร์ Code ช่องทางการชำระเงินมาให้เราค่ะ ให้เรานะคะนำ คิว อาร์ Code นี้เนี่ยไปชำระเงินได้เลยค่ะ หลังจากเพื่อนๆโอนเงินแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็อย่าลืมส่งสลิปให้กับแอดมินเขาด้วยนะคะ แล้วแอดมินนะคะเขาก็จะขอลิงก์รูปภาพ Facebook ของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าขั้นตอนวิธีการทำเนี่ยทำยังไง ให้เราเข้ามาที่หน้า Facebook นะคะ แล้วก็ไปที่รูปภาพที่ต้องการค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็กดตรงคำว่าแชร์นะคะ จะมีคำว่าคัดลอกลิงก์ ให้เพื่อนๆเนี่ยนำลิงก์นี้แหละค่ะไปให้แอดมิน พอส่งลิงก์ให้แอดมินแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราก็มารอยอดขึ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะยอดเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ศูนย์ไลค์ค่ะ เดี๋ยวเรามา refresh หน้าจอนะคะ จะเห็นเลยค่ะว่ายอดเนี่ยค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นหกร้อยไลค์แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะยอดไลค์เนี่ยก็เพิ่มขึ้น หนึ่งพัน ไลค์จนครบเรียบร้อยแล้วค่ะ สรุปเลยนะคะว่าร้านนี้เนี่ยเขาทำได้จริงไม่ขายฝันแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนปั๊มไลค์ Facebook จากในคลิปนะคะเราจะเห็นเลยค่ะว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอดไลค์นะคะก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะเขาทำได้จริงไม่ขายฝันอย่างแน่นอนค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ at sign follow bz รายละเอียดนะคะ เราขึ้นให้ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ หากเพื่อนๆนะคะมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามเนี่ยก็สามารถทักไปหาแอดมินเขาได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ